สวัสดีค่ะ อุดมทรัพย์ไรหน้าสวนผสมค่ะ วันนี้ก็มาลงสวน เบิงบักซีดาจักหน่อยหลังจากที่บ่ได้ลงสวนแล้วหลายมือ <laughs> ว่ามันเป็นจังใดแน่ ลงสวนลงสวนฝั่งนี้ก็จะเป็น หงปอบซื้อนะคะสีแดง ก็มีหออยู่หึงบ่หอหลาย ช่วงนี้เรากำลังออกดอกไหม เพราะว่าเราตัดแต่งกิ่งไป อันนี้คือที่ห่อไว้ ดูสักหน่อย ฟังนี่ มาเบิ่งจักหน่อย โอ้มีหน่วยที่บ่ได้ห่ออยู่คือกัน ลูกนี้ไม่ได้ห่อเลย มันไล่กันเลยบ่ห่อ แต่ว่าก็ยังเก็บเราไว้อยู่ เฮ้ร้อยกินจักหน่อยกันนะ เฮ้ร้อยปาดผู้ใดสิถือกล่องให้น้อบัดนี้ โอ้เดี๋ยวเด้อ มันเมน เฉาะจังใด ในกล่องสีอาจสีเข้มจักหน่อยนะคะแต่ว่าของจริงนี่คือ สีเรา สีสีออกใสๆแหละหน่วยใสๆแหละ แป๊บหนึ่ง นี่หน่วยบ่ได้ห่อบ่ได้ห่อ แต่ว่าก็บ่เอาถิ่ม เพราะว่าเสียดาย เดี๋ยวเด้อเฉาะแป๊บหนึ่ง คาต้นเลย โอ้ยกล่องจะเป็นจังไดล่ะ โอ้ได้แล้ว ขาต้งขาต้ง นี่ นี่หน่วยคาต้นเลยดิ <laughs> อันนี้หน่วยไล่นะจ้ะ ตีบตีบ สีงามอยู่ ส่วนรสชาติที่ไล่เราบ่ต้องเว้าถึงรสชาติจัดจ้าน นี่จ้ะอันนี้เชาะเบิ่งให้เบิ่งคาต้น บ่ได้ลงหลายมื้อก็คิดฮอดเลาอยู่คิดฮอดสวนอยู่ ไม่โดนแดดโดนแดดสักหน่อย ปี๊ด ค่ะจังใดก็ฝากติดตามด้วยนะคะอุดมทรัพย์ไรหน้าสวนผสมค่ะ